จริงๆแล้วเนี่ยสนใจ Boathouse เนี่ยมานานแล้วนะคะ แล้วก็เคยเข้ามาดูโครงการนี้ตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว เพราะว่าชอบใจที่เห็นมีน้ำยาวๆเป็นแคแนลยาวไปจนถึงหน้าหาดค่ะ แต่ตอนนั้นไม่มั่นใจว่าเขาจะดูแลน้ำเนี่ยได้สะอาดตลอดเวลาหรือเปล่า แต่ตอนหลังเนี่ยผ่านไปแล้วก็อยากได้บ้านเป็นบ้านตากอากาศ ก็เลยเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เห็นว่าน้ำนี่ยังสะอาดจริง ก็เลยตัดสินใจซื้อเมื่อปีที่แล้วนี่เองค่ะสำหรับบรรยากาศในโครงการนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสบายสบายนะคะ ร่มรื่น มีต้นไม้เยอะทางเดินที่ผ่านลำน้ำไปจนถึงริมหาด มีสนามเด็กเล่นก็เหมาะค่ะ เหมาะสำหรับผู้เกษียณอายุ แล้วก็เหมาะสำหรับวัยทำงาน แล้วก็เหมาะสำหรับเด็กๆด้วยค่ะ เดินเล่นตอนเย็นๆก็สบายๆ รู้สึกปลอดภัย มีกิจกรรมหลายอย่างเลยนะคะ ที่เราทำได้ระหว่างที่อยู่ Boathouse สิ่งแรกเลยสำหรับผู้เกษียณก็คือเดินออกกำลังกาย เดินได้ถึงค่ำๆนะคะ ตั้งแต่เช้าถึงค่ำเลย มีสระอยู่ที่หน้าตึกเป็นสระส่วนตัวสำหรับเฉพาะตึกนั้นๆ ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถลงมาว่ายน้ำตั้งแต่เช้ายันค่ำอีกเช่นกัน รวมถึงว่ายังมีจิมให้เราได้เล่น มีห้องสมุดที่สามารถมี ไวไฟ ให้ใช้ได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นข้อดีที่สำหรับลูกที่ยังเป็นวัยทำงานนะคะ ได้มาใช้ประโยชน์ในห้องนี้ค่ะ ชอบค่ะ ทุกคนในครอบครัวนะก็เลยได้มาใช้ประโยชน์กันอย่างคุ้มค่า คุ้มกับเงินที่ได้ลงทุนไปค่ะ